แผนสันติภาพสหรัฐสะดุด ผู้นำอาเซอร์ไม่ขอมีส่วนร่วม ไม่ส่งทหารออกนอกประเทศ บากู 6 มกราคม 2569 ประธานาธิบดีอิลฮัม อาลีเยฟ แห่งอาเซอร์ไบจาน ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า จะไม่ขอมีส่วนร่วมในกองกำลังนานาชาติเพื่อรักษาความมั่นคงในฉนวนกาซา ตามแผนการที่เสนอโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา โดยระบุว่านโยบายหลักของประเทศคือ การไม่ส่งกำลังพลออกไปปฏิบัติภารกิจสู้รบ หรือรักษาสันติภาพภายนอกพรมแดน ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน สื่อต่างชาติรายงานว่า ปธน.อิลฮัมได้ส่งชุดคำถามเชิงลึกกว่า 20 ข้อยังรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ เพื่อขอความชัดเจนเกี่ยวกับภารกิจดังกล่าว ก่อนจะตัดสินใจปฏิเสธในที่สุด ซึ่งถือเป็นความล้มเหลวครั้งสำคัญของสหรัฐ ในการพยายามดึงพันธมิตรจากกลุ่มประเทศมุสลิม ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิสราเอล มาร่วมแบ่งเบาภาระด้านความมั่นคงในกาซา ภายหลังการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง การปฏิเสธของอาเซอร์ไบจานเกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามของสหรัฐ ในการรวบรวมกองกำลังผสมประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นาย เพื่อดูแลความเรียบร้อยและฝึกฝนกองกำลังตำรวจปาเลสไตน์ในระยะที่ 2 ของแผนสันติภาพ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีประเทศใดแสดงความจำนงเข้าร่วมอย่างเป็นทางการ เนื่องจากกังวลเรื่องความชอบธรรม และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับทหารของตน หากการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังไม่สิ้นสุดลงอย่างถาวร อาเซอร์ไบจาน ฉนวนกาซา สหรัฐอเมริกา ข่าวต่างประเทศ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเพจข่าวสารทั่วไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมข่าวสารใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ